Paranormal แปลว่าไม่ปกติหรือเหนือธรรมชาติ ส่วนมากใช้กับเรื่องผี สิ่งเหนือธรรมชาติ สิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ หรือ cryptid ซึ่งเป็นกลุ่มที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้ cryptid เป็นสัตว์ที่มีรายงานการค้นพบ แต่ไม่สามารถ identify ตัวตนของพวกมันได้ รวมถึงสัตว์ประหลาดที่ถูกเล่าตามนิทานพื้นบ้านบ้าง แต่ไม่ได้แฟนตาซีขนาดมังกรหรือม้าเพกาซัสอะไรอย่างนี้นะ ที่หลายๆคนรู้จักกันก็อย่างเนสซี่บิ๊กฟุตชูปาคาบราอะไรพวกนี้ แถมยังมีกลุ่มคนที่พยายามจะพิสูจน์ตัวตนของพวกมันด้วย ซึ่งคนกลุ่มนี้เราจะเรียกว่า cryptozoologist ถ้าคุณหลงใหลในสัตว์ในตำนานพวกนี้ และอยากพิสูจน์ตัวตนของพวกมัน แต่ขี้เกียจนั่งเครื่องบินไปทะเลสาบล็อกเนสที่สกอตแลนด์และไปนั่งรอไปชั่วโมง สุดท้ายกลับบ้านมาพูดว่า ไม่มีเหี้ยอะไรเลย วันนี้ผมมี mod มาแนะนำฮะ นั่นคือ mod Additional Creature 2 Paranoia เป็น mod ที่จะนำ cryptid ต่างๆเข้ามาในเกม ARK ให้ทุกคนไปตามหากัน ถึงตัวพวกนี้จะหายากก็เหอะ แต่พวกมันจะเกิดกันที่ max level ของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะทำให้เราไม่ต้องไปไล่หาตัวเวลตันนั่นเอง แล้วแต่ละตัวนี่ก็ตึงๆกันทั้งนั้นเลย อ๋อใช่ ผมแนะนำให้ใช้ Long Neck Rifle ในการจับนะ เพราะว่าแต่ละตัวค่าสลบมันสูงกว่าเลือดมากๆนะ ถ้าใช้ crossbow ยิงมันอาจจะตายก่อนสลบได้นะครับ แล้วก็อานของทุกตัวใน mod นี้ก็สามารถ craft ในตัวได้เลยนะ อันดับที่1 Ark Lud สิ่งมีชีวิตลักษณะเหมือนร่างฟิวชั่นของหมาป่ากับวาฬเพชฌฆาต เป็นที่รู้จักจากรอยเท้าหมาป่าที่เดินขึ้นมาจากมหาสมุทรและเรื่องเล่าของชาวเอสกิโม โดยในเกม ARK เนี่ยพวกมันจะเกิดในเขตหิมะนะครับ แถมมีพันธุ์หายากอย่าง Sacred Ark Lud ที่มีสีสวยมากๆด้วย วิธีจับกับการทำให้สลบซึ่งผมแนะนำให้ทำ trap นะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างจะเร็วมากๆ แถมมันยังดุอีกด้วย บางทีเราจับๆอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะไปหาเรื่องแมมมอสจนมันโดนกระทืบตายกลับมาเราก็อดจับมันก็ได้นะฮะ โดยอานก็ craft ได้ที่เลเวล78คลิกซ้ายจะเป็นการกัดนะครับ คลิกขวาก็จะกระโจนคาบสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเหมือนไอตัวจระเข้โดดนะฮะ แล้วก็หลังจากที่มันคาบได้เนี่ยมันก็จะสะบัดเหยื่อในปากก่อนจะโยนทิ้งนะ แล้วก็ทำ damage ได้แรงมากๆเลย กด C กระทืบนะครับทำให้ศัตรูรอบๆเนี่ยกระเด็นออกไป ตัว X ก็จะคำรามเพื่อความเท่ อันดับที่2 Arika Monster เป็น cryptid ลักษณะเหมือน raptor มีการพบเห็นพวกมันมาวิ่งข้างๆรถในเขตถนนของทะเลทรายอาตากามะ โดยในเกม ARK เราก็สามารถเจอมาได้ใน map Scorched Earth ในเขต dune นะครับ โดยพวกมันสามารถกันพายุทะเลทรายกับสถานะเลือดออกได้ แถมไอ้เจ้าพายุทะเลทรายเนี่ยยังให้ buff เพิ่ม damage 50% speed 35%จากพวกมันอีกฮะ อานก็ craft ได้ที่เลเวล 45 นะ คลิกซ้ายก็จะเป็นการโจมตีปกติ คลิกขวาก็จะกระโดดตะครุบแบบ raptor เลยนะฮะ ส่วนตัว C จะคำราม อันดับที่ 3 Atmospheric Jellyfish เป็นแมงกะพรุนขนาดยักษ์ที่บินอยู่บนฟ้า ตัวนี้ไม่สามารถจับได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องฆ่ามันเพื่อเอาของนะ ซึ่งพวกมันก็ drop ของดีมากๆนะครับ อย่างเช่น Element Gas Ball และพิษของมันนะ ซึ่งสามารถใช้งานได้เหมือนกับพิษแมงกะพรุนปกติเลย แต่มันจะไม่มีวันหมดนะครับ โดยการจะฆ่ามันเนี่ยเราจะต้องใช้ไฟเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นไฟของมังกรไฟอะไรอย่างนี้ เพราะพวกมันสามารถกันการโจมตีกายภาพได้ทุกรูปแบบเลยนะฮะ อันดับที่ 4 บันหยิบ เป็น cryptid ที่มีการบอกลักษณะของมันที่หลากหลายมากๆเลยครับ แต่รวมๆคือมีลักษณะของสิ่งมีชีวิตหลายตัวรวมกันอยู่ในตัวเดียว และสามารถใช้ชีวิตอยู่ใต้น้ำได้นะครับ มีรายงานการค้นพบที่ออสเตรเลีย โดยในเกม ARK เนี่ยเดิมทีมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะ แต่หลังจากที่เจ้าของ mod เขาอัปเดต TLC เข้ามาเนี่ย มันก็ได้มีโมเดลใหม่อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ โดยเราจะหามันเจอได้ตามเขตบึงเลยนะ และมีพันธุ์หายากอย่าง Dreamtime บันหยิบด้วย ถ้าอยากรู้ว่าเจ้าพันธุ์หายากนี่มันจะมีสีสวยขนาดไหนก็ต้องลองโหลดไปเล่นดูนะฮะ ไม่ใช่หรอกไอ้เชี่ยกูลืมอัดฟุตไว้
สวัสดีครับ
โดยอานก็ craft ที่เลเวล 85 เลยนะครับ คลิกซ้ายจะเป็นท่ากัดนะครับ แล้วก็สามารถใช้เพื่อกลับตัวได้เหมือนจระเข้เลย คลิกขวาก็จะใช้เล็บตบนะครับทำให้ติดสถานะตัดฮิวเหมือนของเจ้าคาคานะ ตัว C ก็จะใช้หางทุบทำให้ติด stun นะครับ ส่วน control ก็จะคำราม แล้วก็เจ้าตัวนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆในน้ำนะทำให้เป็นหนึ่งทางเลือกในการสำรวจใต้ทะเลของทุกคนได้นะ แล้วก็เจ้าบันยิมเนี่ยยังมี Rage Mode ที่จะเพิ่ม damage แล้วก็พลังป้องกันขึ้นด้วยนะ โดยเราจะเปิดโหมดนี้ได้เนี่ยเราต้องโดนโจมตีไปสักพักหนึ่งนะ เหมือนเจ้ากิก้านั่นแหละ ก็เป็นโหมดที่สามารถช่วยเพิ่ม damage ให้ตัวนี้ได้นะ อันดับที่ 5 คอนลิส ที่ชายฝั่งเวียดนามมีรายงานการค้นพบสิ่งมีชีวิตคล้ายแมลงขนาดใหญ่ มีลำตัวเป็นป้องๆ แต่สามารถอาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรได้ โดยในเกม ARK เราจะเจอได้ตามทะเลทั่วไปเลยนะครับ หลังจากจับมาเจ้าตัวนี้มี passive ที่จะไม่โดนโจมตีจากสิ่งมีชีวิตทุกตัวในเกมเลยนะ ยกเว้นเราจะไปโจมตีมันก่อนนะครับ โดยอานมันเนี่ยก็สามารถ craft ที่เลเวล 80 เลย แล้วอานมันเนี่ยยังสามารถให้ออกซิเจนกับเราเวลาขี่มันได้ด้วยฮะ โดยมันจะมีแค่ skill เดียวนะครับก็คือ skill คลิกซ้าย สามารถใช้ฟาร์มเหล็กได้ แต่ตัวมันจะมี bug ที่ทำให้ขาเราลอยหลังจากที่เราลงจากตัวมันนะ จะบัดซบขนาดไหนก็ดูในคลิปเอานะฮะ อันดับที่ 6 เปอร์โตริโกและคิวโรชูปาคาบรา อันดับนี้ผมรวบมา 2 ตัวเลยแล้วกันนะ เพราะว่า skill กับวิธีการจับของพวกมันก็คล้ายๆกันเลยชูปาคาบราแปลว่าตัวดูดเลือดแพะ มีลักษณะเหมือนเอเลี่ยนตัวเล็กยืนสองขาที่มีความเร็วสูงมากๆ มีรายงานการค้นพบเจอที่เปอร์โตริโก และยังมีอีกสายพันธุ์ที่ค้นพบในเม็กซิโกด้วย ที่มีลักษณะเหมือนหมาที่แขนขายาวและไม่มีขน โดยในเกม ARK เนี่ยเราจะเจอมันทั้งคู่ได้ในเขตป่าเลยนะครับ ซึ่งพวกมันจะกินแค่ carnal blood แพะเท่านั้นนะในการจับอะแล้วก็ระหว่างจับเนี่ยผมแนะนำให้ใช้โบล่าล็อกขาไว้ก่อนนะ เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้มันค่อนข้างจะวิ่งเร็วมากๆฮะ แถมค่าสลบมันลงไวอีก โดยการโจมตีของทั้งสองตัวเนี่ยก็สามารถทำให้ติดสถานะเลือดออกได้นะครับ แล้วก็จะได้ buff heal เวลากินศพนะ เจ้าเปอร์โตริโกเนี่ยเราสามารถหิ้วมันขึ้นมาบนไหล่ได้ โดยเจ้าตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้อานในการขี่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราอยากให้เกาะมันจะเอาอานของ raptor มาใส่ก็ได้นะครับ คลิกซ้ายกัดครับ คลิกขวาคำราม spacebar กระโดด และไม่เป็นการกระโดดแบบที่สูงมากๆ ส่วนเจ้าคิวโลเนี่ยตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้อานเหมือนกันครับ หรือว่าเราจะเอาอานของลาเวเจอร์มาใส่เพิ่มเกาะให้มันก็ได้เหมือนกัน คลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะครับ คลิกขวาก็จะใช้เล็บตบ ส่วนตัว C ก็จะคำราม โดยการจะคำรามเนี่ยเราต้องมีตัวอื่นอยู่ในฝูงก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถคำรามได้นะ อันดับที่ 7 เอเบล่าเอนโตกาเป็น cryptid ที่มีลักษณะเหมือนไดโนเสาร์เซราทอปซิดอาศัยอยู่ในป่าลึกของทวีปแอฟริกา โดยชื่อเอเบล่าเอนโตกาแปลว่าตัวฆ่าช้าง มาจากนิสัยของมันที่ชอบล่าช้างเป็นอาหาร โดยในเกม ARK เนี่ยเราจะเจอมันได้ตามป่าเลยนะครับ โดยมันมี passive ที่จะเพิ่ม damage 2.25 เท่าเวลาตีใส่พวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะ และมันไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ถ้ามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอยู่ใกล้ๆนะครับ ถึงจะเป็นตัวที่เรา tame แล้วก็เหอะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับการเอาไปลงถ้ำเยตินะ เพราะในถ้ำเนี่ยมีแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมล้วนๆเลย โดยอานก็ craft ที่เลเวล 90 เลยนะครับ คลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะครับ ซึ่งเป็นการกัดที่สามารถฟาร์มไฟเบอร์ได้นะ ฟาร์มเนื้อได้ด้วย คลิกขวาก็จะใช้เขาขวิดนะ ซึ่ง damage แรงกว่าคลิกซ้าย แล้วก็สามารถฟาร์มไม้ได้นะครับ ตัว C ก็จะกระทืบนะครับทำให้กระเด็นเป็นท่าที่ damage แรงที่สุดนะ แต่ว่า DPS น้อยแล้วก็ใช้ stamina เยอะนะฮะ ส่วนตัว X เนี่ยก็จะเป็นท่าคำราม แล้วก็ control ก็จะเป็นท่าคำรามอีกแบบหนึ่ง อันดับที่ 8 Lake Champlain Monster และโอโกโปโกอันดับนี้ผมก็รวบมา 2 ตัวนะครับ เพราะว่าแม่งดูโง่ๆเหมือนกัน โดยเฉพาะเจ้า Champagne Monster เนี่ย ดูแล้วยังไงก็คือเนสซี่โดนไฟฉายย่อส่วนของโดเรมอนนะฮะ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยวิธีจับเราสามารถทำให้สลบหรือว่าค่อย passive tame ก็ได้เลยนะ โดยอานของ Champagne Monster จะทำได้ที่เลเวล 25 ส่วนโอโคโปโกจะทำได้ที่เลเวล 80 นะครับ พวกมันทั้งคู่มีแค่ skill เดียวก็คือคลิกซ้ายอย่างเดียวโง่ๆเลยฮะ แถมมี bug ขาลอยเหมือนเจ้าคอนลิดเอก อันดับที่ 9 Lake Van Monster เราสามารถเจอมันได้ตามแม่น้ำทั่วไปเลยนะครับ หลังจากที่เราจับมันมาเนี่ยมันต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักใหญ่ก่อนนะ เราถึงจะสามารถใช้งานมันได้เต็มที่นะครับ ซึ่งระหว่างมันปรับตัวอยู่เนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ได้ช้ามากๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประโยชน์ของตัวมันคือตัวมันสามารถผลิตเกลือที่ใช้ถนอมอาหารในตัวมันได้นะครับเป็นเครื่องปั๊มเกลือแบบอัตโนมัติเลยนะ โดยอานก็ craft ไปที่เลเวล 90 แถมมีอานแบบเทคด้วยนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าจะต้องปลดล็อกยังไงเนาะ ก็ลองไปเล่นดูเอาว่า คลิกซ้ายก็จะเป็นการกัดนะครับ คลิกขวาก็จะพ่นเกลือ ตัว C ก็จะใช้หางตบนะ เป็นการตบ 3 ทีนะ อันดับที่ 10 Mothman มีรายงานการค้นพบสิ่งมีชีวิตลักษณะคล้ายคน มีดวงตาสีแดงและมีปีกเหมือนนก ว่ากันว่าใครที่เห็นมันจะเจอแต่เรื่องร้ายๆตามมาแบบ
กูโดนเกลียน
โดยในเกม ARK เนี่ยเราจะเจอมันบินไปบินมาได้ในป่าเสือเลยนะครับ โดยวิธีการจับเนี่ยก็คือการ Passive Tame นะ หลังจากจับมาเนี่ยมันทำให้ศัตรูรอบตัวเลยเนี่ยติดสถานะ Paranoid ที่จะลด damage และพลังป้องกันลง แถมมันยังสามารถรี stamina ขณะอยู่กลางอากาศได้ด้วย และเรายังใช้อาวุธบนหลังมาได้ด้วยครับ แถมเวลามันกินศพมันยังฮิวได้แบบนกอาเจนอีกนะ อานก็ craft ไปที่เลเวล 95 เลย คลิกซ้ายจะเป็นท่ากัดนะครับ คลิกขวาก็จะใช้กรงเล็บโจมตีทำให้ติดเลือดออกได้ กดตัว C ก็จะปล่อย Dark Force ออกมานะครับทำให้ติด slow ส่วนตัว X จะพ่นพิษนะครับ แต่ว่าไม่มีค่าสลบนะ เป็น damage ล้วนๆเลย อันดับที่ 11 Nigerian Fire Spitter รายงานการพบเห็นของมันเนี่ยมาจากเมืองอาริดประเทศไนเจอร์ จากคนงานเหมืองยูเรเนียมที่โดนมาไล่พ่นไฟใส่ในเหมืองเลยนะฮะ ซึ่งในเกม ARK เนี่ยเราจะเจอมาได้ตามถ้ำหรือว่าเขตภูเขาไฟเลย โดยเราต้องจับตัวลูกมันไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ เพราะว่าตัวที่โตแล้วจะไม่สามารถจับได้นะ เวลาจับผมแนะนำให้ใช้ชุดพรางย่องเข้าไปป้อนอาหารมันนะ เพราะถึงมันจะเป็นตัวลูกแต่มันก็ยังดุอยู่นะ แหมซ่าตั้งแต่เด็กเลย
ไม่ได้เก่งแต่เกิดแต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก
อานก็ craft ไปที่เลเวล85 เลยนะครับ คลิกซ้ายจะเป็นการกัดครับทำให้ติดสถานะ Second Degree Burn ทำให้โดน damage ไฟแรงขึ้นนะ คลิกขวาก็จะใช้กรงเล็บโจมตีนะครับ สามารถใช้ฟาร์มเหล็กได้ ตัว C จะพ่นไฟนะ เป็น skill ที่ทำ damage ได้แรงมากๆเลยฮะ ยิ่งถ้าเกิดเอาไป combo กับท่ากัดเนี่ยทำให้ damage ไฟนี่แม่งยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะฮะ เป็น skill ที่สามารถทำ damage เหยียบหลักหมื่นได้เลยนะฮะ กดตัว X จะคำราม ส่วน control ก็จะมุดดินนะครับ เวลาอยู่ใต้ดินเนี่ยสามารถคลิกขวาเพื่อใช้กรงเล็บตบได้นะครับ หรือว่าจะกดตัว C เพื่อมุดขึ้นมาพ่นไฟได้เหมือนกันนะฮะ อันดับ 12 Partridge Creek Beast พบเจอทางตอนเหนือของยูคอนประเทศแคนาดา มีลักษณะเหมือนเซราโตซอรัสสูง 12 เมตร และมีขน ในเกม ARK เนี่ยเราก็เจอมาได้ตามเขตหิมะเลยนะครับ โดยหลังจากจับมาเนี่ยมาใช้อานของยูไทนัสนะ คลิกซ้ายจะเป็นท่ากัดนะครับ คลิกขวาก็จะขวิดทำให้ติดเลือดออก แล้วก็จะติด slow ด้วย ตัว C ก็จะคำรามนะครับ ตัว X ก็จะคำรามอีกแบบหนึ่ง อันดับที่ 13 Snorligaster เป็น cryptid ชื่อแปลกๆ จากนิทานพื้นบ้านที่อเมริกานะ ซึ่งในเกม ARK เนี่ยเราก็จะหามาได้ตามป่าเสือเลย โดยหลังจากเรายิงมันสลบเนี่ยเราจะต้องใช้ Unfiltered Beer Jar จับเท่านั้นนะฮะ โดยอานก็ craft ได้ที่เลเวล 45 คลิกซ้ายจะเป็นท่ากัดนะครับ คลิกขวาก็จะใช้หางฟาด control พ่นไฟนะครับ แล้วก็ตัวมันยังสามารถบินได้ด้วยนะ อันดับที่ 14 เยติ สิ่งมีชีวิตปริศนาณภูเขาหิมาลัย ลักษณะเหมือนคนผสมลิงยักษ์ที่ตัวใหญ่มากๆ ลักษณะเด่นคือมีขนสีขาวแล้วก็ดุร้ายมากๆนะครับ โดยในเกม ARK เนี่ยเราก็สามารถเจอมาได้ในเขตหิมะเลยนะครับ และจับมาเราก็สามารถขี่ได้เลยแบบไม่ต้องใช้อานนะ คลิกซ้ายก็จะเป็นท่าต่อยนะครับ คลิกขวาก็จะเป็นท่าทุบนะครับ เป็น skill ที่ damage แรงกว่าคลิกซ้ายนะ แล้วก็สามารถฟาร์มหินกับไม้แล้วก็เนื้อได้ ตัว C ก็จะปาหินนะครับ เป็น skill ระยะไกลที่ค่อนข้างดีทีเดียวเลย ผมรู้สึกว่าโมเมนตัมการปาของมันนี่ดีกว่าไอตัวชาลิโคเทเรียมไงไม่รู้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ mod review ตัวที่ 2 ของช่องเรานะ คลิปนี้ทั้ง research ทั้งเขียนสคริปต์นี่คือนานโคตรๆเลยฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงตอนไหนนะแต่ก็นั่นแหละพวกมึงก็ที่ดูอยู่ก็น่ารู้แหละว่าลงมาตอนไหนนะ ส่วนน้องที่ขอ mod Immersive Tame กับ Kraken Better Dino มาเนี่ย ผมจะลงให้หลังจบซีรีส์ Abyss ละกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเล่น mod นี้ผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ใต้ description นะครับ ลองไปโหลดแล้วก็เล่นๆกันได้นะครับแล้วคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker